สวัสดีครับ ช่างหน่องโซล่าเซลล์ครับ เรามาติดตั้งระบบไฮบริดนะครับ ห้ากิโลวัตต์นะครับ ใช้อินเวอร์เตอร์ Deye นะครับ แบตของ แอล วี Topsun สิบ เค นะครับ อันนี้ดูตู้ของเรานะครับ มันมีสอง string นะครับ แล้วก็ทำ เอ ที เอส ไว้สลับในฝั่งของ backup นะครับ นี่ก็จะเป็นฝั่ง on grid ด้วย แล้วก็ อันนี้ พี เอ เข้ามานะ อันนี้ on grid มันจะเป็น อาร์ ซี บี โอ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่ง output นะครับ ที่ออกจาก backup นะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ <coughs> ผมต่อ ซี ที เรียบร้อยนะครับ นี่สถานะการทำงานนะ เราก็จะเห็นว่า แบตก็คือค่อนข้างจะเต็มนะครับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ส่วนการดึงโหลดในบ้าน โหลดในบ้านเนี่ยจะใช้อยู่ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็จะดึงการไฟฟ้ามานิดหน่อยนะครับ ห้า วัตต์นะครับ ส่วนใหญ่ แต่ว่ามันเป็น เป็นเขาทำงานก่อสร้างนะ โหลดมันจะไม่นิ่งเห็นไหมฮะ เป็นเจาะสว่านโรตารี่อยู่นะครับ นี่ครับ รู้สึกว่าจะมีย้อนออกไป สี่ห้า วัตต์นะครับ แต่ว่ากำลังการผลิตส่วนใหญ่ก็ถูกชาร์จลงแบตเตอรี่อยู่นะครับ แบตเตอรี่ก็ชาร์จเลี้ยงมั้ง ประมาณสักร้อยยี่สิบวัตต์นะครับ นี่ครับ ทีนี้เรามา test ฝั่ง off grid นะครับ on grid ผมจำที่ตู้นี้นะนะครับ นี่คือ on grid ฝั่ง on grid เราจำลูกสีดำๆนี้นะครับ ส่วน off grid ที่ส่งออกมานะครับ อันนี้ให้เขาใช้ชั่วคราวนะครับ จริงๆเขาต่อจากไฟการไฟฟ้าแหละ อันนี้ตู้เปล่าๆของผมตู้ off grid นะ เดี๋ยวเขาจะดึงออกใช้เองนะครับ ทีนี้นะครับ สมมติว่าแบตหมดนะครับ อินเวอร์เตอร์หยุดจ่ายนะครับ หรืออินเวอร์เตอร์มีปัญหา fault อะไรก็แล้วแต่นะครับ โหลดทางฝั่ง off grid ไฟจากฝั่งทาง backup off grid ของ Deye นะครับ ไม่จ่ายออกมานะครับ เราจะจำลองสถานการณ์นะครับ นี่ครับ มันจะสลับนะครับ นะครับ เนี่ยก็กลับมาครับผม เป็นประมาณนี้ครับ จะสลับอัตโนมัตินะครับ ทีนี้ทาง output เรายังไม่ได้ ใช้งานนะครับ รอเข้ามาต่อออกใช้นะครับ แต่ว่า on grid ก็คือจ่ายไปบ้างแล้วนะครับ จ่ายใช้เรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ระบบก็ทำงานปกตินะครับ เราตั้งค่าไปไว้ก็คือว่า zero export to ซี ที นะฮะ ก็เป็นระบบที่ใช้งานได้แล้วนะครับตอนนี้ ขอบคุณมากครับ